สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมคลิปวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการนะครับดู บุคคลที่มาถูกใจเพจเรานะครับหรือเพื่อนคนไหนนะครับหรือใครมั่งครับที่มาถูกใจเพจเรานะครับเราสามารถเช็คได้นะครับสามารถดูได้ด้วยว่าใครมาถูกใจเรานะครับในเพจเรา วิธีการดูนะครับก็ให้คุณผู้ชมมาที่หน้าโปรไฟล์ของเพจเราแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เอานิ้วนะครับเลื่อนซ้ายนะครับปัดไปทางซ้ายนะครับจะเจอคำว่าเพิ่มเติมนะครับให้คลิกเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณผู้ชมมาที่ข้อมูลเชิงลึกครับ แล้วก็ปัดขึ้นไปเลยครับ นะจะเจอปุ่มกลุ่มเป้าหมายนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็จำนวนผู้ที่ถูกใจทั้งหมดนะครับแล้วคราวนี้เขาจะมีรูปโปรไฟล์ของบุคคลที่ถูกใจเรานะครับให้เราเอานิ้วจิ้มที่รูปโปรไฟล์เหล่านั้นเลยนะครับ พอจิ้มเสร็จแล้วนะครับจะแสดงนะครับบุคคลนะครับที่ถูกใจเพจเราขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับเราก็สามารถเลือกดูได้นะครับว่าใครมาถูกใจเพจเรามั่งนะครับเพียงแค่นี้เองครับผมเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากทราบว่าใครมาถูกใจเพจเรามั่งนะครับก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ได้เลยนะครับผมโอเคครับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับหรืออยากให้ผมสอนอะไรคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับถ้าผมทราบผมจะบอกคุณผู้ชมเลยแต่ถ้ายังไม่ทราบขอไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อจะ มาบอกหรือบรรยายให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันต่อไปนะครับผมก็จะพยายามเอาเทคนิคดีๆเกี่ยวกับทางด้านคอมพิวเตอร์แล้วก็ไอทีด้านมือถือต่างๆนะครับมาฝากคุณผู้ชมกันเรื่อยๆนะครับผมโอเคครับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ